อร่อย เที่ยง คืออยู่บ้านนอกเองนี่พี่น้อง ว่างก็ทำขนมจีนกินกันแล้วเนาะครับ
ครับสวัสดีครับ พบกับลุงสันสายจวดอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นลุงสันต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ที่เข้ามาเป็น เอฟ ซี ลุงสันอย่างเหนียวแน่น ลุงสันต้องขอขอบขอบคุณมากๆ วันนี้ลุงสัน มีเมนูเด็ดมาฝาก นั่นคือเมนูน้ำยาขนมจีนตีนไก่ วันนี้ลุงสันใช้โครงไก่สับ ตีนไก่ เลือดไก่ เครื่องในไก่ ลูกชิ้นปลา เสร็จแล้วครับ ครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำยาขนมจีนกันนะครับ ก่อนที่เราจะนำ ทำนะครับ เราก็นำเครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปก่อนครับ แล้วก็พริกพริกนะครับ แล้วก็ขาไก่ลงไปตุ๋นก่อนนะครับ ตุ๋นเพื่อให้ เวลาเราใส่ครั้งที่สองเนี่ยมันจะได้เปื่อยง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บน้ำซุปไว้เพื่อใส่ทีนึงครับ เดี๋ยวดูดูตอนขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายน้ำออกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลือกเอาพริกออกนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่จนแหลกนะครับ เพราะอันนี้ ครับจากนั้นนะครับแหลกพอมานะครับ ผมก็จะใส่ซี่โครงไก่ที่ผมสับเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปก่อนนะครับ จริงๆเราใส่ปลาก็ได้ครับ ปลาส่วนมากอร่อยคือปลาดุกอร่อยปลาดุกปลาช่อนนะฮะ นี่ผมใช้ไก่ล้วนๆนะครับวันนี้ โขลกลงไป ที่เราที่ที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับ มามานั่นนะครับ นี่คือสูตรโคราชแท้ๆเลยนะครับ ไฟปานกลางนะครับเด้อไฟแรงหลายให้มันเข้ากันก่อน จากนั้นเร่งไฟแรงนิดนึงครับ เลยกลางมาหน่อยนึง นี่ครับ แม่ผมทำขายตั้งแต่เด็กเลยครับ แต่ว่าแต่เราใช้ไก่นะแต่วันนี้ผมไม่มีไก่ผมใช้โครงไก่นะครับ ใส่ไก่ลงไปนะครับ ผัดเพื่อมันเข้ากันนะครับ เวลาเรานั่นมามันจะหอมมากเลย จะหอม ครับรอเดือดครับอันนึง นี่ นะครับ รอเดือด ครับเมื่อเขาเดือดเดือดที่เดือดได้ที่นะครับ เราจะใส่น้ำน้ำซุปที่เรา ต้มไว้ใส่พริกใส่ขิงเมื่อกี้นะครับใส่เอใส่ ไอ้ครับ ที่ใส่เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะครับ รอสักครู่สักครู่มันเดือดแล้วนะครับ แล้วก็ ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น เลือดนะครับเลือดเลือดไก่เลือดไก่นะครับ แล้วก็เครื่องในไก่บ้านนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องคนนะปล่อยอย่างนี้เลยครับ รอมันสุกนิดนึงเราค่อยปรุงนะครับปิดฝาไว้ก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ ปรุงเลยครับ รสดีนะครับประมาณหนึ่งช้อนนะครับก็ นี่เบากระดาษเด้อนี่ อันนี้หนึ่ง นะครับ หัวร้านก็หนึ่งนะครับ หัวร้านก็หนึ่งนะครับ ไม่ได้คนนะครับ เห็นไหมครับ รสชาติ ต้องคนก่อนนะครับเพราะว่าทุกตั้งแต่เราใส่มาเราไม่ได้คนเลยคนเฉพาะช่วงกะทินะครับ ตรงนี้ต้องคนก่อน คนให้ไก่มันแตกนะครับ แล้วรสชาติท่านจะไม่เสียนะครับจืดหรือหนักอะไรเบาอะไรเนี่ยมันจะเราจะรู้ ชิมน้ำก่อนแป๊บนึง โอ้โหเป๊ะเลย นี่ครับใส่ต้นหอมลงไปนะหอมผักชีก็ได้หอมผักชีใส่ลงไปในคู่ไม่เป็นไร นะครับแล้วก็ปิดแก๊สเลยครับ นะครับ รสชาติจากอร่อยก็คืออร่อยยิ่งขึ้นไปนะครับ ครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับ
อร่อย เยี่ยม ครับก็ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับจงเจริญรุ่งเรืองดวงไม่ตกดวงไม่ขาด แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงพันชาตรี มีณเมตตามหาเสน่ห์สิริมงคลมีโชคมีชัยร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ทุกท่านนะครับ